ย้อนมาตอบคำถามข้อ A กับข้อ B ก่อนนะ จริงๆข้อ B เราก็ทำแล้วแหละฟิตเส้นตรงก็คือนี่แหละเนี่ยเราได้นี่แล้วเนี่ยได้ละได้คำตอบมาละนะครับ เนาะแล้วก็เนี่ยหาคำตอบได้ไปเรียบร้อยละว่าถ้ารถกับมอจะกับจักรยานห่างกัน2เมตร เราควรจะสร้างเลนกว้างเท่าไหร่นี่ทำไปละ ย้อนกลับมาทำ plot กราฟplot กราฟนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งหลักที่ตารางข้อมูลเราตรงนี้นะครับ เราทำได้สองแบบอ่ะเราทำได้สองแบบ เราจะไฮไลท์อย่างนี้ก็ได้ เราไฮไลท์ชุดข้อมูลนะ ซึ่งไฮไลท์ชุดข้อมูลก็ทำได้สองแบบอีก คุณจะไฮไลท์หัวหรือว่าไอชื่อข้อมูลเนี้ยเข้าไปในชุดข้อมูลด้วยก็ได้ หรือว่าจะไฮไลท์เฉพาะตัวเลขแบบนี้อุ้ยเฉพาะตัวเลขอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไปหัดเล่นดูก็แล้วกันนะว่าจะไฮไลท์แบบไหนนะครับ เราไฮไลท์แบบนี้นะครับ แล้วก็ insert นะครับ ทีนี้มันจะมีกราฟให้คุณเลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งกราฟแท่งนะครับ กราฟพายกราฟเส้นนะครับ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ pivot chart อันนี้ไว้อีกเรื่องเป็นเรื่องไกลๆตัวหน่อย แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะเลือกนะครับ มันจะเป็นกราฟชนิดที่เรียกว่า scatter เห็นคำว่า scatter ไหม scatter มันแปลว่ากระจัดกระจายนะครับ ทำไมถึงควรจะเลือก scatter ก็เพราะว่าเนี่ยครับ ไอ้ x ของเราอะ ดูดิ มันเรียงกันไหมน้อยไปหามากมากไปหาน้อยแล้วมันเรียงกันไหม ไม่เลยนะครับ แล้วแถมระยะห่างระหว่าง x แต่ละตัวเนี่ยดันไม่เท่ากันอีก มั่วมากไม่มีรูปแบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น คุณจะใช้กราฟเส้น เอ้ย กราฟแท่งนะครับ หรือว่ากราฟเส้นอ่ะไม่ได้นะครับ เพราะว่ากราฟเส้นกับกราฟแท่งเนี่ยมันออกแบบมาไว้สำหรับกรณีที่ x มันเรียงกัน แล้วเว้นระยะห่างกัน เว้นระยะห่าง เท่าๆกันด้วยนะครับ ซึ่ง ไอ้นี่ไม่ใช่นะครับ ไอ้นี่ต้องใช้ scatter แต่จริงๆแล้วอ่ะ ทุกสถานการณ์ผมก็แนะนำให้พอดด้วย scatter หมดแหละ เพราะว่า มันปลอดภัยดีนะครับเนี่ย scatter ปึ้งเข้าไปเรียบร้อย ง่ายไหมทำกราฟด้วย Excel โคตรหมูเลย ซึ่งเมื่อกี้เราไฮไลท์ตัวนี้เข้าไปใช่ไหมครับแล้วผมไฮไลท์แบบกินหัวตารางเข้าไปด้วยใช่ไหม มันก็จะฉลาดของมันนะ มันก็จะรู้ว่าอ๋อไออันแรก ไอช่องแรกนี่แม่งเป็นหัวไว้เป็นตัวแปรตามตัวหลักของเราไว้นี่มันเลยเอาหยิบขึ้นมาเป็นชื่อ เป็น chart title นะครับ เป็นชื่อของชาร์ตนะครับ ของไอกราฟอันนี้นะครับ ค่าพวกนี้จริงๆมาเติมข้างหลังได้หมดนะหมายถึงว่าแบบสมมุติถ้าเราไฮไลท์แค่ตัวเลขแล้วมาพอดกราฟอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้เรามาแก้ได้หมดนะหัวตารางจะเป็นยังไงหัวไอ้ชาร์ตตัวนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรเงี้ย ก็ต้องไปหัดเล่นดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยพอเป็น scatter นะ ต่อให้ข้อมูลในตารางมันมั่วซั่วยังไงนะไม่ได้เรียงสูงต่ำยังไงก็ตามนะเวลามาพลอตมันจะจัดให้เราหมดนะครับ เสร็จแล้ว เขาให้ทำอะไรนะให้ฟิตเส้นตรงเข้าไปใช่ไหมฟิตเส้นตรง วิธีฟิตเส้นตรงเข้าไปนะครับทำง่ายมาก เราเอา cursor เราไปคลิกที่ Data อะไรสักจุดหนึ่งก็ได้ มันก็จะเป็นการเลือก Data ทั้งชุดนะครับแต่ถ้าเรากดซ้ำไปอีกทีหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นการเลือก Data แค่จุดเดียวเห็นไหมครับ บางทีเราอาจจะแบบอยากจะมา อะไรอ่ะ เปลี่ยนจุดนี้ ให้เป็น อ้าวไหนแล้วเนี่ย ไม่ใช่ marker ดิ เป็น data point นี่เดี๋ยวนะ คือบางทีเราอาจจะอยากมาแก้ไอ้จุดนี้ให้มันมีหน้าตาแบบ พิสดารกว่าจุดอื่นเนี่ยเช่นเนี่ย marker option อยากจะให้จุดนี้เป็นจุด สามเหลี่ยมแค่จุดเดียวไม่เหมือนชาวบ้านเขา อยากจะให้มันเป็นสีแดง อยากจะให้ขนาดมันแบบเป็นจุดใหญ่โตมโหฬารมากกว่าคนอื่นเขาเงี้ยจุดเดียวอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ นี่นะ ย้อนกลับมา เวลาเราจะเพิ่มเส้นแนวโน้มนะครับก็คือ คลิกนะครับ มันจะติดทั้งหมดใช่ไหม คลิกนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับคลิกเมื่อกี้คลิกซ้ายเลือกนะครับแล้วก็คลิกขวานะครับมันจะขึ้น option มา ให้ดูตรงนี้ครับ add เอ้ยโทษนี่ add trend line นะครับถ้าคุณเป็นเมนูภาษาไทยก็จะเป็นอะไรนะเพิ่มเส้นแนวโน้มอย่างเงี้ยนะครับกดเข้าไป อันนี้นอกเรื่องหน่อยนะ ผมอ่ะไม่เคยตั้งเมนูในนี้นะครับเป็นภาษาไทยเลยนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะตั้งแต่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะครับ เพราะว่า ผมอยากเก่งภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยก็จะเป็นแบบสร้างความคุ้นเคยให้ผมชินว่าอ๋อ ไอสิ่งนี้นี่ภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรนะครับ ก็เวลาจะสื่อสารกับฝรั่งเราก็จะได้ไม่ต้องไปแปลไทยเป็นอังกฤษในหัวเราก่อนแล้วค่อยคุยกับมันเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเรารู้แล้วว่าไอ้นี่เป็น data point นี่เป็น trend line อะไรอย่างนี้นะครับเราเห็นปุ๊บเราจะไม่ต้องนึกถึงภาษาไทยเลยเราจะนึกเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราจะค่อยๆทยอยรู้จักมันไปนะครับแต่ว่าผมชวนทำ linear ก่อนนะ เพราะว่าเรารู้ linear อันแรกเราก็คลิก linear linear นี่เป็น default อยู่แล้วนะครับ โอเคสวยงามไหมเสร็จแล้วนะ ได้เส้นตรงมาแล้ว อยากรู้สมการไหมครับ อยากรู้ไปดูอีกไปดู trend line เนี่ยครับในด้านขวานี่นะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ มี checkbox ให้เลือกนะครับ ว่าคุณจะ display equation ไหมกดไปครับยังไงครับ ดูมันทำดูนะครับ เท่าไหร่เนี่ย7335กับ7167เหมือนกันไหมเนี่ย ดูนะครับ Excel นี่เราเสกขึ้นมาได้ภายในเสี้ยววินาทีใช่ไหมได้แล้วเว้ย สมการเส้นตรงเราเว้ยนะครับ ในขณะที่ถ้าเรามาทำมือเป็นไงครับ คุณต้องมานั่งมึงดูที่คุณต้องมานั่งตีตารางนะครับ ต้องมานั่งทดเลขนะครับ x กำลังสอง x คูณ y อะไรอย่างนี้นะครับ หา sum หา mean เสร็จปุ๊บกูต้องไปเข้าไอ้นี่อีกนะครับ กฎของเครเมอร์กดเครื่องเลขอีก กด Excel นี่คลิกซ้ายคลิกขวา 2-3 ทีออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคไหมก็ให้ดูว่ามันเป็นเครื่องมือที่เจ๋งนะครับ ก็ใช้งานได้สะดวกดีนะครับแต่ถามว่าทำไมเราต้องมาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ด้วยทำไมต้องทำมือเป็นก็ ไม่งั้นคุณจะพลิกแพลงตรงนี้ได้ไง ถ้าคุณทำมือไม่เป็นคุณไม่รู้หลักการพื้นฐานนะ เดี๋ยวจะชวนคุณคุยไปเรื่อยๆนะครับ ตอนที่เราทำการ fit curve ด้วยโมเดลอื่นๆนะเช่นแบบ polynomial กำลังสองกำลังสามกำลังสี่อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะชุแบบจะแทรกมุมมองเข้าไปเรื่อยๆ จะได้เข้าใจว่ายังไงซะเราจะต้องทำมือเป็นนะครับ พอทำมือเป็นแล้วเดี๋ยวค่อยไปใช้ Excel นะครับหมดไหมเนี่ย น่าจะหมดแล้วแหละเราก็ได้อย่างนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาเนี่ยจะกลับมาต่อตรงนี้นะครับ จะกลับมาต่อตรงนี้ ว่าไอ้โมเดลที่เราได้มาเมื่อกี้ linear regression model ที่เราได้มาเนี่ย เอ๊ะมันเชื่อใจได้จริงไหมมันพึ่งพาได้จริงไหมไอ้ reliability อะนะครับ หรือว่าความพึ่งพาได้นะครับ rely on นี่มันคือมันก็แปลเหมือน depend on อ่ะก็ต้องคือต้องพึ่งพากับสิ่งนั้นนะคำว่า reliability คือเราอะพึ่งพาสิ่งนี้ได้ไหมไอ้ความพึ่งพาได้ของสิ่งนี้มันมากน้อยแค่ไหน ความหมายคือว่าโมเดลที่เราได้มาเนี่ยถือเป็นโมเดลที่เชื่อถือได้ไหมมั่นใจได้ไหมว่ามันเป็นตัวแทนที่ดีของชุดข้อมูลนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้กันมันจะมีวิธีอยู่ทั้งหมด 4 แบบนะครับ ในการพิจารณาว่าตัวแทนเราเป็นตัวแทนที่ดีไหมนะครับ แต่ขอพักสัก พักเยอะไม่ได้ว่าพักสัก 5 นาทีก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงผมมีประชุมภาคนะครับ อาจจะต้องเลิกสัก 11:30อะไรอย่างนี้นะอ่ะพักสัก 5 นาทีนะครับ